สวัสดีค่ะพบกับ kaykai Spicy อีกแล้วค่ะทุกคนจ๋าวันนี้เก๋จะมีเคล็ดลับดีๆในการมาทำตับหวานยังไงให้นุ่มน่าทานไม่แข็งกระด้างไม่อืดไม่ ไม่แตก และน่าทานมากๆค่ะอันดับแรกนะคะเราก็หั่นตับแล้วแต่ความหนาความบางความชอบของแต่ละคนนะคะแล้วก็ล้างตับให้สะอาดสุดแล้วก็เอามา เติมแป้งมันค่ะทุกคนแป้งมันแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะทุกคนถึงเอามา ประกอบอาหารนะคะต่อไปเราก็จะมาหั่นหอมแดงรอเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงของฝากจากน้องนะคะเอามาให้ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เตรียม ในส่วนของหอมแดงใส่ชามน้อย ไว้รอเลยค่ะ อยากบอกว่าเมนูนี้แซ่บขนาดคนไม่ชอบกินตับก็บอกได้เลยว่า มันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนมันจะนุ่มที่คนไม่อยากกินเพราะมันฝืดคอไงคะแต่ว่าถ้าทำเคล็ดลับตัวนี้มันก็จะไม่ฝืดคอมันจะอร่อยมากๆเลยแล้วก็หั่นผักชีนะคะ มันจะทานง่าย ที่คนไม่อยากกินตับเพราะว่ามันฝืดคอ แล้วมันก็จะทำให้แบบไม่อยากทานนะคะทุกคน ตับนี้ดีมีประโยชน์นะคะ สำหรับใครที่ชอบทานตับสุกก็ แบบนี้เลยค่ะอันนี้หอมนะคะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะเอาไว้โรยหน้านะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักนะคะผักสดที่ไว้ทานแนมกับตับหวานหรือลาบนะคะเก๋ก็จะมีเคล็ดลับในการทำยังไงให้ ผักสดน่าทานโดยเฉพาะมะเขือนะคะถ้าเราหั่นทิ้งไว้แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราเสิร์ฟเราก็ต้องทำแบบนี้ให้กับ ลูกค้าหรือว่า เอ่อคนที่มางานบุญงานบวชหรือว่างานต่างๆของเรานะคะที่เราจัดงานนะมันก็จะหักได้ง่ายแบบนี้ค่ะเวลาเราทานเนาะ เราก็จะเติมเกลือแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะก็จะใส่ในน้ำแข็งด้วย ให้น้ำเย็นๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือมะนาวบีบลงไปแล้วก็หั่น เป็นสี่แฉกดอกเหมือนลายดอกไม้แบบนี้ค่ะทุกคน ไว้เลย แล้วก็เอาลงไปแช่ค่ะ แบบนี้มันก็จะทำให้มะเขือของเราไม่เขียวไม่ดำนะคะ เวลาเสิร์ฟก็ยังขาวสวยเหมือนเดิม มันก็จะน่าทานนะคะ ต่อไปก็จะหั่นแตงค่ะ เราก็จะไปแช่น้ำด้วยกันนะคะ จะได้กรอบๆ ถ้าลูกเล็กเราไม่หั่นก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อให้ได้ทานง่ายๆ ก็จะหั่นตามยาว ใครจะหั่นลายขวางก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำแข็งลงไป ถ้าหากว่ามีใครที่มีผักเยอะๆก็ใช้กะละมังหม้ออย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ของเก๋ก็ผักไม่เยอะเก๋ก็เอาแค่ชามเล็กๆพอค่ะ แช่ทิ้งไว้ต่อไปก็มาเตรียมในน้ำร้อนนะคะ หลังจากที่เก๋ล้างหมู เออล้างตับเสร็จเรียบร้อยเอาแป้งออกนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกแล้วสุดท้ายเราก็มาล้าง แล้วก็มาราดด้วยน้ำร้อนค่ะทุกคน ถ้าใครอยากไม่ได้ไม่อยากให้สุกมากนะคะ ก็ใส่ลงไปนิดเดียวมันก็ยังจะออกแดงๆอยู่เนาะ ตับเราก็จะยังสุกยังยังไม่สุกมาก แต่นี่คือเก๋อยากได้สุกมากๆ เก๋ก็เอาน้ำร้อนใส่หลายรอบ เห็นไหมคะทุกคน มันจะนุ่มบอกเลยว่านุ่มน่าทานไม่ฝืดคอนะคะ ต่อไปเราก็มาจะมาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ที่เราคั่วเองหอมๆเลยเนาะ มะนาวน้ำปลาแล้วก็ผงนัวค่ะทุกคน ใส่ตามนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อย แล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็มาลุยคลุกเคล้าเครื่องให้เข้าด้วยกันไปเลยค่ะ บอกได้เลยว่าแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ แซ่บคัก แซ่บแน่ แซ่บ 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 แซ่บแล้วก็ต้องอยากบอกต่อ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ เอาทุกอย่างใส่ลงไป บอกเลยค่ะว่าตอนนี้หอมมากๆเลย หอม หอมข้าวคั่ว หอมพริกแบบละมุน เห็นไหมคะทุกคน โอ้ยน้ำลายไหล ใส่ผักใส่หอมลงไปแล้วค่ะ เวลาเราทำจำนวนมากๆนะคะ เวลาเขาแบบเหมือนแบบบุฟเฟ่ทานบุฟเฟ่อย่างเงี้ยเนาะ เราแบบไม่มีเวลามาคลุกทีละจานเงี้ย เราก็ทำแบบจำนวนเยอะๆแบบเนี้ย แล้วทิ้งไว้นานๆ มันก็ยังน่าทานนะคะทุกคน เยี่ยมเลย แซ่บหลายเด้พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน จัดเตรียมจานให้เรียบร้อย อันนี้เก๋ใช้ถาดใหญ่เลยนะคะ เอามาอ้างค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ดูได้ชม แล้วก็ได้ทำทานด้วยกันนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆ ก็มีให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง kaykai Spicy ด้วยนะคะ จะได้นำเคล็ดลับดีๆ แล้วก็เมนูที่แซ่บๆ มาฝากพี่น้องค่ะ กินแซ่บหัวมวนไปน้ำกันนะคะพี่น้อง มีผักหยังก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครอยากทานผักอะไรใส่ลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ มะเขือก็ยังสวยเลย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใครที่หลงเข้ามาก็ขอให้ชม เอ่อ ให้เก๋ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ใครที่ติดตามกันแล้วก็ขอให้ชมกันต่อๆไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ทุกๆคลิป ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ทำสิ่งไหนก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วถาดใหญ่มาก แซ่บ โอ้ย น้ำลายไหล เห็นพริกก็อยากกินแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ถ้าข้าวเหนียวร้อนๆนะ แซ่บ แซ่บแล้วบอกต่อนะคะ แซ่บเลียศอกเลียสากของยายเก๋ สวัสดีค่ะ